ตอนนี้จะเจ็ดโมงเช้าแล้วทุกคนพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลย เดี๋ยว เราจะรีบไปหมักผมแล้วก็แต่งหน้าแต่งตัว รีบหมักผมก่อน นี่ เดี๋ยวเราจะมาร์กหน้าไปด้วย ว้าว เย็นมาก เอาเจลล้างหน้าสูตรใหม่มาลองด้วย กลิ่นหอมมากกำลัง test อยู่นะคะ น่าจะคลอดประมาณปีหน้านะคะ น้ำเย็นมาก ไปอาบน้ำก่อนทำให้หนูโกรธอีกนะวันนี้
กดอะไรครับ
ไปจ้างคนญี่ปุ่น
โอ้ยเฮ้ยโบสโนส
ทุกคนเดี๋ยวกันรีบไปแต่งหน้าก่อนนะ เดี๋ยวจะไม่ทันละ
กางเกงยีน
มาบอก
มาบ้า
บัตรออนก่อน ชอบอะเวลากันไปต่างประเทศใช่ไหมคะก็จะชอบพกแบบถุงแบบเนี้ย มันสะดวกอะ
การบอกคนดูยังว่าวิวเราดีขนาดไหน
เดี๋ยวการค่อยเขียนคิ้วที่รถแล้วกัน ปัดแก้มนิดนึง นิดนึง นิดนึงจริง ชมพูแบบขำๆหิมะตก
หิมะตกดูดิ
เฮ้ยทรง
หิมะตก ดูดิ เนี่ยดูดิ เห็นไหม
กันว่าการรีบไปดีกว่า เติมตินข้างในนิดนึง เดี๋ยว
การไม่ใส่ถุงมือเท้าแล้วใช่ไหม
อัพแป๊บนึงนะกัดทำไปก่อน
ใส่เสื้อการ์ดรอ
เฮ้ยยาของการ์ด
อุ้ยหนาวมาก
ทุกคนเดี๋ยวนี้การ์ดจะใส่ทุกอย่างแบบคุมโทนสีดำนะคะ เป็น feel แบบธีมคนเท่ เฮ้ยเท่แล้วอ่ะ เห็นเห็นกลิ่นอายความเท่แล้ว
หยุดหยุดอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เฮ้ยการ์ดว่าทุกคนน่าจะต้องรอการ์ดอะเพราะว่าการ์ดช้าสุดละ ทุกคนเดี๋ยวลงไปหิมะก่อน พร้อมจะลุยหิมะลบสิบห้าองศายัง
โอ้โหขาวหมดอุ้ย
โอ้โห ลุงสวยมาก
อ๋อไปละนู่นเห็นป่ะหิมะตกหิมะตกแล้วเห็นชัดเจนเลยว่ะอุ้ยเย็นมากแล้วหิมะตก
ลุงหนาว เฮ้ย แต่กำลังดีอะ